ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในช่วงเบรกสำคัญช่วงหลังเลิกงานของ เอฟ ซี ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีคุณค่าและมีมูลค่ามากๆนะครับ และเป็นเหรียญสำคัญในในหลวงรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นคือเหรียญครบรอบ สองร้อย ปีวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะในหลวงรัชกาลที่สี่นะครับ ฉลองพระองค์นะครับ ตามที่เห็นเป็นฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนะครับ ในแบบโบราณราชประเพณีการฉลองพระองค์ในขณะนั้นนะครับ แล้วทรงผินพักนะครับไปที่ด้านขวาของเหรียญ ส่วนของฉลองพระองค์นั้นนะครับ เลยมาที่ขอบเหรียญด้านนอกด้วยนะครับ ตรงสีเงินนะครับ และจะเลือกข้อความรัชกาลที่สี่ประเทศไทย ชัดเจนในรายละเอียดนะครับ ตรงเส้นพระเกศา พระกัน พระนาสิกนะครับ พระเนตร พระโอษฐ์นะครับ พระวรกายมีความครบในองค์ประกอบความเข้มขลังนะครับ ส่วนขอบนะครับ เหรียญด้านบนนะครับ จะคล้ายๆเป็นลูปเป็นลูปนะครับ คล้ายๆม่านนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็น แล้วให้ชมด้านข้างนะครับ มีฟันเฟืองที่สลับเรียบอย่างเหรียญสิบบาทไทย พอพลิกไปชมด้านหลังนั้นนะครับ มีพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นตราประจำพระองค์นะครับ แล้วก็มีพระเศวตฉัตรนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ สองข้าง จะได้ข้อความในโอในโอกาสที่วันพระวันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อย ปี สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันที่ สิบแปด ตุลาคมนั้นถือเป็นวันวิทยาศาสตร์ เพราะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าหัวพระองค์ทรงเชี่ยวชาญในเรื่องโหราศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องดาราศาสตร์หันโทษนะครับ โดยเฉพาะการคำนวณการเกิดจันทรุปราคานะครับ ที่ตำบลว่ากลอนะครับ การเกิดสุริยุปราคานะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ตำบลว่ากลอปรากฏว่าเกิดจริงๆนะครับ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านนะครับ จึงได้รับพระสมัญญานามยกย่องว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับและจารึกนะครับข้อความที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สิบบาทนะครับ สุดเข้มขลังงดงามในรายละเอียดรายละเอียดมากๆผมบอกเลยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สุดยอดนะครับ ขออนุญาตประคองกันไป เอฟ ซี ชมนะครับ เวลาไส้เหรียญด้านในกระทบกับแสงจะเกิดเงาสะท้อนสวยมากนะครับ ด้านหน้าก็สวยนะครับ สุดยอดแห่งความเข้มขลังครับ